เรียกว่าเป็นเรื่องสุดเซอร์ไพรส์สำหรับหลินมชณต สุวรรณมาศที่ได้ร่วมงานกับมายภาคภูมิ ร่มไทรทองในการถ่ายทำมิวสิกวีดีโอ เหลือแค่ลืม เพลงใหม่ของวง KLEAR หลินกล่าวว่าการถ่ายทำมิวสิกวีดีโอเหลือแค่ลืมถือว่าเป็นการทำงานครั้งแรกที่หลินได้ร่วมงานกับมายภาคภูมิโดยก่อนการทำงานและถ่ายงานในวันนั้น ทางผู้กำกับได้บรีฟเราทั้งคู่ให้ถ่ายทอดเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคนสองคน ที่ผู้หญิงยังไม่ลืมความรักจากคนรักเก่าที่มีความทรงจำร่วมกัน แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์สำหรับหลินคือการได้ร่วมงานกับมายนะคะหลินชื่นชมในการทำงานของมายมากเลยค่ะ มายเป็นคนตั้งใจทำงานมากๆเลยค่ะ เราเจอกันครั้งแรกก็ในวันที่ถ่ายทำเลยค่ะ เขามี energy ในการทำงานที่ดีมาก ดีใจที่ได้ร่วมกับมาย ยังไงติดตามชมมิวสิกวีดีโอเพลง เหลือแค่ลืม ที่เราทั้งคู่แสดงร่วมกันได้แล้ววันนี้ทาง YouTube จีนี่ร็อก